สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อคืนนี้กันดีกว่า เข้าสู่เกมที่ ห้า แล้วประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันยี่สิบ เริ่มกันที่แชมป์เก่าอย่างเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับ ฟอร์มโหดเลยทีเดียวเปิดบ้านถล่มไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไป ห้าศูนย์ ด้วยกันเกมนี้เจ้าบ้านได้ ห้า ประตูจากเลวันดอฟสกี้ครับยิงแฮตทริก แล้วก็ที่เหลือเป็นลีลอยซาเน่กับจามาลมูเซียล่านั่นเองไปกันที่คู่ถัดไปไมนซ์ก็เปิดบ้านแพ้กับบรูเซียมึนเช่นกลัดบัคไป สองสาม ไลป์ซิกเฉือนเอาชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลินไป สองหนึ่ง ครับเกมนี้ทีมเยือนนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากจอห์นโคโดบาครับแต่ว่าเจ้าบ้านก็มายิงแซง สอง ลูกรวดจากทางไดโยอุปเมกาโนกับทางมาเซลซาบิเซอร์ อูนิโอนเบอร์ลินครับเปิดบ้านเสมอกับไฟบวกไป หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ปิดท้ายด้วยดอร์ทมุนด์ครับเอาชนะทางชาลเก้ไป สามศูนย์ เกมนี้เจ้าบ้านได้สามประตูจากมาเนล อาคานจี เออร์ลิง ฮาแลนด์ แล้วก็แมตต์ ฮุมเมลครับช่วยกันยิงให้เจ้าบ้านคว้าสามแต้มไปได้ นั่นก็เลยทำให้ตอนนี้ไลป์ซิกยังนำเป็นจ่าฝูงฮะที่ สิบสาม คะแนน อันดับสองเป็นบาเยิร์นแชมป์เก่ามีอยู่ สิบสอง คะแนน อันดับสามดอร์ทมุนด์ สิบสอง คะแนนเท่ากันเลย อันดับสี่สตุตการ์ด แปด คะแนน อันดับห้าบรูเซียมึนเช่นกลัดบัค แปด คะแนน อันดับหกแฟรงก์เฟิร์ต แปด คะแนน อันดับเจ็ดเอาส์บวกมี เจ็ด คะแนน อันดับแปดเบรเมน เจ็ด คะแนน แล้วก็อันดับเก้าเป็นฮอฟเฟนไฮม์ก็มี หก คะแนนออกกันที่อันดับสิบก็เป็นอูนิโอนเบอร์ลินเก็บไป หก คะแนน อันดับสิบเอ็ดไบเออร์ หก คะแนน อันดับสิบสองไฟรบวกก็ หก คะแนน อันดับสิบสามโวลฟบวกเก็บไป สี่ คะแนน อันดับสิบสี่น้องใหม่อย่างบิเลเฟลครับมี สี่ คะแนน อันดับสิบห้าแฮร์ธ่าเบอร์ลิน สาม คะแนน อันดับสิบหก เอฟ ซี โคโลน สอง คะแนน อันดับสิบเจ็ดลองบวยชาลเก้ หนึ่ง คะแนน แล้วก็อันดับสุดท้ายเป็นไมนซ์ครับ ห้า นัดแพ้รวดยังเก็บแต้มไม่ได้เลย แหวะมาดูกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นเลวันดอฟสกี้ที่ซัดไปแล้ว สิบ ลูกด้วยกัน ส่วนนักเตะที่แอสซิสต์มากสุดมีโทมัสมุลเลอร์กับโจนาสฮอฟแมนที่จ่ายให้เพื่อนทำประตูไปแล้วคนละ สี่ ลูก ส่วนโปรแกรมบุนเดสลีกาในเกมที่ ห้า ครับวันอาทิตย์นี้ยังเหลืออีกหนึ่งคู่โวลฟบวกเปิดบ้านเจอกับบิเลเฟล แล้วก็คืนวันจันทร์ต่อเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมมีเบรเมนครับเปิดบ้านเจอฮอฟเฟนไฮม์กับเลเวอร์คูเซนจะเจอกับเอาส์บวก และส่งท้ายกันไปเลยที่โปรแกรมนัดถัดไปเกมที่ หก ครับในสุดสัปดาห์หน้าเริ่มกันที่คืนวันศุกร์ต่อเช้าวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมก็จะมีชาลเก้เปิดบ้านเจอสตุตการ์ดแล้วก็ดึกๆคืนวันเสาร์หน้าฮะ สามสิบเอ็ด ตุลาบิเลเฟลเปิดบ้านเจอดอร์ทมุนด์เอาส์บวกพบไมนซ์แฟรงก์เฟิร์ตเจอเบรเมนโคโลจะพบบาเยิร์นแล้วก็โบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคเปิดบ้านเจอกับไลป์ซิกวันอาทิตย์ที่หนึ่ง พฤศจิกายนครับมีไฟบวกเจอเลเวอร์คูเซ่นแล้วก็แฮร์ธ่าพบกับโวลฟบวกปิดท้ายกันที่มันเดย์ไนท์นะฮะต่อเช้าวันอังคารที่ สาม พฤศจิกายนฮอฟเฟนไฮม์จะเปิดบ้านเจอกับทางอูนิโอนเบอร์ลิน